สวัสดีครับทุกคน เอ็น ไอ ทำอะไรดีวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับ วันนี้เราก็จะมีกิจกรรมนี้เลย ตำนานอสรพิษของเรานะครับ ซึ่งเป็นอะไรไปดูกัน มันก็คือกิจกรรมหมุนนั่นเองครับ ก็จะมีการหมุนได้อ๋อถ้าหมุนครบครบจำนวนครั้งนะครับ ก็รับมาเลยครับกำแพง ice wall เป็นรูปงูเห่าครับ อสรพิษก็คือคอบร้านั่นแหละ แต่ทีนี้ด้านซ้ายผมไม่หวังนะ แต่ถ้าใครอยากหวังก็ได้นะ มันก็มีให้หมุนนะ หมุนได้รอบเดียวก็อาจจะได้ไปก็ได้ แต่ผมที่หวังที่ผมมาเล่นแล้วผมหวังก็คือ ผมจะใช้หนึ่งครั้ง ยี่สิบ เพชรให้ได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร จะสำเร็จไหม เดี๋ยวมาดูกิจกรรมกันก่อนครับ อ่ะเงื่อนไขกิจกรรมครับ กฎก็คือ ระยะเวลา กิจกรรมครับ สิบหกถึงยี่สิบสอง กุมภานะครับ ก็คือ ก่อนถึงเที่ยงคืนนั่นเองครับ ก็คือประมาณห้าทุ่มนั่นแหละ เอ่อห้าทุ่มห้า ห้าสิบเก้านาที ถ้าเอาชัวร์ๆเนี่ยก็ห้าทุ่มห้าสิบอ่ะ วันที่ยี่สิบสอง โอเค ก็หมุนเพื่อรับรางวัล แบ่งออกเป็นสามรูปแบบ หนึ่งครั้ง สิบครั้ง และหนึ่งครั้งพิเศษ หนึ่งครั้งพิเศษคืออะไร คือเพิ่มโอกาสนั่นแหละ ผมคิดว่านะ แล้วก็ยังไง สองครั้งพิเศษจะเพิ่มเรทนะ เพิ่มโอกาสได้รับรางวัลใหญ่จริงๆด้วยเห็นปะ เมื่อหมุนครบจำนวนไม่ต้องกังวล ถ้าหมุนครบจำนวนก็คือเท่าไหร่อะ หมุนหมุนครบจำนวนครั้งก็คือรับไปเลย ไม่ต้องลุ้น ก็ไหนๆก็หมุนจนจนมันได้แล้วแหละ แล้วก็รางวัลที่ได้ก็จะส่งให้ตัวละครอัตโนมัตินะครับ เอ๊ะ ส่งให้ ไอ ดี ของเราอัตโนมัติ ไอ ดี ไหนที่คุณใช้เล่นก็ ไอ ดี นั้น เออ ถ้ามีปัญหาก็แจ้งทาง support ไปได้นะครับ Customer Service นะครับ เป็นเวลา เจ็ด วันนะครับ ภายใน เจ็ด วันไม่ใช่เป็นเวลา เจ็ด วัน ภายใน เจ็ด วันนะครับ ที่มีปัญหา หรือว่าหลังวันที่ ยี่สิบสอง ได้ เจ็ด วัน ก็ประมาณสิ้นเดือนก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด อะไรประมาณนี้ แต่ขอภาวนาอย่าให้มีปัญหาเล่นให้สนุกครับ มา โอเค ไม่รอช้าครับ แปมแปมแปมไปแล้วนะครับ เอานะ ใช้ ยี่สิบ Diamond เพชรเพื่อหมุนหนึ่งครั้ง ไปครับ เอา เอาพิเศษหรือธรรมดาดี เอาพิเศษแล้วกัน เอ้ย เอาธรรมดาดีกว่า อ่า เออ เป็นคนงกที่หวังสูง ไป เอานะ ผมเล็งตรงนี้ไปนะ เก้าสิบเก้า เพชรนะ เก้าร้อยเก้าสิบห้า เพชร ไปแล้วครับ ไป ปึ๊บ <laughs> ก็อย่างที่เห็นครับ อ่ะ ไอเทมการล่าสังหารก็ไม่เป็นไร กิจกรรมนี้ผมก็เฟลเหมือนเดิม โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อย่าลืมกดสนับสนุนด้วยการกดติดตามนะครับ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นการสนับสนุนและตามกิจกรรมดีๆอย่างนี้ อาจจะมีทั้งฟรีบ้าง ต้องใช้เพชรแลกบ้าง อะไรก็แล้วแต่ครับ มาให้ได้เห็นเรื่อยๆครับ ก็จะได้ไม่พลาดกิจกรรมกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ